คนในข่าวคือใคร
น้องอแมนด้าค่ะ
อ๋อ ก็เคยบอกไปแล้วว่ากับน้องเป็นพี่น้องกันคือเป็นพี่น้องที่ดีมากๆ น้องตอบน้องตอบดี ต้องขอบคุณกองเชียร์มากๆครับ จริง ๆ แต่ว่าแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไปต่อเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ตื่นเช้ามาก็เอาประเด็นนี้ฮะยังไงยังไงไหนเล่าสิ คนในข่าวคือใคร
น้องอแมนด้าค่ะ
อ๋อ ไม่มีครับไม่ได้ไม่ได้ถามไม่ได้ถาม ก็เคยบอกไปแล้วว่ากับน้องเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างนี้ใช่ประมาณนั้น
ยังไม่เปลี่ยนยังไม่อะไร
ยังยังครับยังครับ คนก็แซวเยอะแต่ว่าเราก็เราก็ตอบตามความจริงคือเป็นพี่น้องที่ดีมากๆ ใช่ครับ ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเกินกว่านั้น แต่พี่น้องตอบน้องตอบดี
แสดงว่าเห็นแล้ว
เห็นเห็นเห็น ก็แบบว่าเออขอบคุณมากพูดถึงพี่ดีมาก แต่ว่าคือความสัมพันธ์ของผมกับน้องก็เป็นแบบนั้นจริงๆเพราะว่าเล่นละครตอนนั้นสนิทกัน แล้วก็ได้ไปทานข้าวกับผู้ใหญ่ที่เป็นก๊วนเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนใหญ่เวลาไปผมก็ไม่ได้มีไม่ได้มีเพื่อนไปก็มีอแมนด้านี่แหละที่ไปด้วยกันอะไรเงี้ยต้องขอบคุณกองเชียร์มากๆครับ จริง ๆ กองเชียร์เชียร์ให้ไปต่อใช่ไหมแต่ว่าแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไปต่อเป็นเป็นเพื่อนกันจริงๆเป็นพี่น้องกันจริง ๆ ครับ
ปิด
แต่ขอบขอบคุณกองเชียร์มากๆอะไรนะ
ปิดเองเลยเหรอคะ พี่เกรทปิดเองเลยเหรอคะ
ไม่ก็คือตอนนี้ไม่ได้มีอะไรไง ใช่ใช่หมายถึงว่าคืออันนี้ต้องพูดตรงๆเวลาที่แบบเป็นเป็นข่าวกับใครในหน้าข่าวอะไรเงี้ย เราก็จะรู้สึกว่าเราขอบคุณกองเชียร์ทุกคน แล้วก็เวลาแบบ คือผมไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ออกงานสัมภาษณ์อะไรแบบนี้ไง แล้วแบบเวลาน้องๆพูดอะไรเงี้ย ก็แบบขอบคุณน้องๆที่พูดถึงเราดีอะไรเงี้ยครับ ใช่ ก็ความสัมพันธ์มันดีอย่างนั้นจริง ๆ ไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มีไม่ได้มีอะไรครับ ใช่ ไปไปร่วมงานเฉยๆใช่เฉยๆเคลียร์เคลียร์ไม่ไม่ไม่ได้มีครับ เพราะว่าวันนั้นผู้ใหญ่ชวนไปแล้วก็ เอ่อรู้ว่ามีน้องไปด้วยก็ โอเค มีเพื่อนรู้สึกมีเพื่อน
แต่พวกพวกเขาดูสนุกสนานกับการ
กับการแซวอ่ะ
มากใช่
เดี๋ยวก่อนนะ ผมเห็นแล้วมีอยู่คนหนึ่งนะ คุณอ้อมพิยดานะ
ใคร พี่อ้อมออกมาพูดคนแรกเลย
คุณอ้อมนี่ชงหนักมาก แต่ว่าอยู่ก็แซวตั้งแต่อยู่บนโต๊ะอาหารแล้วครับ แต่ไม่มีอะไรจริงๆไม่มีอะไร
เออ
มันเกิดจากอะไรทำไมเราถึงเริ่มแซว
ก็ผมพอนั่งปกติเวลาไปก็นั่งข้างน้องบ่อยๆอะไรเงี้ย น่าจะเกิดจากเหตุนั้น
ไม่พี่
ผมเหรอ
ใช่
ไม่นะ เวลาผมคุยกับใคร ผมก็จะมีรอยยิ้มเสมอ
ยิ้มยังไง
ก็ยิ้มแบบปกติ แบบที่คุยกับพี่ๆนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นทำไมถึงเลือกไปนั่งข้างเขาก็ปกติก็นั่งตรงนั้นอยู่แล้ว ก็ขอบคุณกองเชียร์ทุกคนครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้มีอะไรครับ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆกับน้องจริง ๆ แล้วก็ขอบคุณน้องอแมนด้าแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับหลาย ๆ คนด้วยที่ที่เชียร์นะครับ ใช่